สวัสดีครับคุณผู้ชมที่เคารพทุกท่าน เช้าวันที่ 14 นะวันนี้อากาศแจ่มใส ท้องฟ้าโปร่ง อุณหภูมิตอนนี้อยู่ที่ ประมาณ 21 องศาเซลเซียส ใช่ไหม ไหนดูอุณหภูมิสิ อุณหภูมิเท่าไหร่ ตอนนี้ 22 แล้ว ไหนนาฬิกา โอ้จอมันดับไป ประมาณ 22 องศานะ มาดูว่า เมื่อวาน หมูมันเครียดเมื่อวานลูกมันตายไปหนึ่ง มันตายโดยไม่ทราบสาเหตุนะมันตาย สรุปแล้วคือมันตาย จาก 12 ตัวเหลือ 11 วันนี้เช้าวันที่ 14 ไม่รู้ว่าจะเหลือเท่าไหร่มาดูกันลุ้น ก่อนอื่นก็นับก่อนนะครับตัวลายด่างยังอยู่นะ นี่ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11โอเคครบ 11ตัวที่ตายไปนะครับถามหลานแล้วมันบอกว่า ตายไปตัวหนึ่ง ว่าแม่มันมีแค่นม10 ตำแหน่งแต่ลูกมันมี 12มันก็เลยต้องแย่งกันนะอาจจะเป็นมันกินนมไม่ทันเพื่อนแล้วทำให้มันอ่อนแอ เหมือนอีกตัวหนึ่งเนี่ยที่กำลังเป็นอยู่นี่ตัวนี้ ถ้ามันรอดพ้น 2-3 วันนี้ ก็น่าจะรอด ตัวนั้นกำลัง ดู กายภาพโดยรวม ทั้ง10ตัวนะโอเคนะมีตัวเดียวตัวที่10ตัวที่11มีอาการน่าเป็นห่วง เมื่อวานแม่มันหงุดหงิดเมื่อวานแม่มัน จะวิ่งชน 2-3 รอบนะ วิ่งชนเรานี่แหละ ลองให้อาหารมันดู อาหารที่เคยให้มันทุกวันทุกวัน กิน แล้วก็ให้พ่อมัน นู่น ปกติเขาจะกินลำอยู่แล้วนะ แล้วก็มีน้ำ นี่ น้ำตรงนี้ น้ำกดอัตโนมัติ พี่หมอกมาทำไมพี่หมอก มาทำไม ไม่ได้ออกไปออกกำลังกายกับพ่อเหรอ พี่หมอก มานี่มา มานี่มาเร็ว มา นี่ ไม่ยอมมา ยิงมาก นี่ไง นี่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  นี่เวลาเขาหิวน้ำเนี่ย เวลาข้าวติดคอ เขาจะกดน้ำกิน โอ้โอ้โอ้ <laughs> ตกใจหมด วันนี้อากาศเย็นอยู่ ไม่โมโห เมื่อวานอากาศร้อน จะวิ่งชนเราสองรอบ อ๋อ ลูกมันวิ่งเป็น แข็งแรงแล้ว มีตัวเดียวเนี่ย ตัวนี้ ตัวนี้ นี่นี่นี่ ตัวนี้ไม่รู้จะรอดหรือเปล่านะ เอาอีกไหม ไม่ให้พ่อมันนะ ให้แม่มันนี่แหละ มันจะได้ไม่ไล่เรา โอ้โอ้ โอ้โอ้ ทับ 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 โอ้ ถึงเวลากินอาหาร ให้พ่อมันแหละ เดี๋ยว มันจะงอน ไป เอา ลูกอีกแล้ว เปลี่ยนมุมมองใหม่ มีลูกตัวหนึ่งอยู่ฝั่งโน้น นั่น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  นี่ตัวนี้ ตัวนี้หรือตัวนี้ อ๋อ ตัวนี้ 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 นี่ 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 ตัวที่ไม่ยอมลุกนี่ นี่แหละอาการน่าเป็นห่วง นอนรอกินนมนะ รอบเช้า ตัวลายที่ มันมีตัวลายอีกตัวหนึ่งที่มันตาย นอนรวมกันละ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 11ตัว ตัวที่ตายคือตัวลายสีดำดำ หิวน้ำอีกแล้ว เอา ไปกินข้างล่างอีก ต้องวางตำแหน่งใหม่นะ น้ำไม่ไหลเข้าปากมัน อ๋อ โอ้ยเหยียบขาลูก ตัวนั้นขี้ละ ตัวที่อ่อนแอที่สุด เนี่ย มันจะเป็นสีดำๆ ไม่ใช่ตัวอ่อนแอนะ ตัวนี้ต่างหากนะ ที่อ่อนแอ นี่ ยังไม่ลุกเลย ขามันเป็นอะไร เข้าไปหาพ่อเขา โอเคสำหรับวันนี้อัปเดตชีวิตหมูน้อย จาก 12 เหลือ 11 นะครับ เดี๋ยวดูต่อไปว่ามันจะเหลือเท่าไหร่นะ ว่าอาการ อันนี้น่าเป็นห่วง เจอกันคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ บาย